สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับช่อง IT บ้านๆนะครับ วันนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเผื่อท่านผู้ชมแล้วก็ FC ท่านใดที่เข้ามาชมเนี่ยนะครับคลิปนี้มีประโยชน์หรือถูกใจนะฮะหรือชอบใจก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ไอทีบ้านๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Microsoft Store นะนี่นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Microsoft Store เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปลบนะครับ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปลบเหมือนโปรแกรมที่เราดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งในไดรฟ์ C นะจะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกันนะนี่นะฮะถ้าเป็นโปรแกรมหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น Winamp ตัดต่อหรือโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ที่เราติดตั้งนะครับ ในไดรฟ์ C เนี่ยเราต้องมาลบในนี้นะครับนี่นะเราต้องมาลบในนี้นะครับเนี่ย ในนี้นะครับเราต้องมาลบในนี้นะครับ แต่ทีนี้เวลาเราดาวน์โหลดมาจาก Microsoft Store เนี่ยนะครับนี่นะ พวกโปรแกรมเนี่ยผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น 4 เกมนี้นะฮะเนี่ยเขาจะไม่เข้ามาอยู่ในไดรฟ์ C นะเนี่ยฮะมันไม่มีนะฮะไม่มีนะ วิธีการลบก็เลยไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการลบก็เลยไม่เหมือนกันนะ จาก Microsoft Store ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือแอป หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดมาเยอะๆเนี่ยยิ่งสเปคเครื่องเราต่ำๆนะฮะหรือฮาร์ดดิสก์เราไม่เยอะเนี่ยเวลาเราดาวน์โหลดมาเยอะๆเนี่ยมันก็จะค้างอยู่ในเครื่องนะครับนี่นะให้เราคลิกที่ปุ่ม Start นี่นะครับนี่นะ เขาก็จะอยู่ในนี้เต็มเลยนะครับนี่นะเขาก็จะกินทรัพยากรของเครื่องอ่ะหรือกินฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับนี่นะ วิธีการลบนะครับไม่สามารถที่จะมาลบในนี้ได้นะครับใน Control Panel นะไม่สามารถที่จะลบใน Control Panel หรือลบออกจากไดรฟ์ C ได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันวิธีการลบนะครับนะวิธีการลบง่ายๆเลยนะครับ ดูเหมือนยุ่งยากนะครับ แต่ว่าไม่ยุ่งยากนะ <laughs> นะเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีนี้เลยวิธีนี้เลยเดี๋ยวเอาตัวนี้ลบก่อนนะคือ เดี๋ยวผมจะลบเกม Angry Bird นะครับก็ให้คลิกที่ปุ่ม Start ปึ้งเข้ามานะแล้วก็ให้มองหาที่เกม Angry Bird หรือถ้าเกิดของท่านผู้ชมแล้วก็ FC ท่านใดเนี่ยที่เป็นแอป หรือเป็นเกมหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่จะลบนะครับก็ให้มองหาเหมือนผมนะ ผมจะลบ Angry Bird ก็ให้คลิกขวานะครับนะคลิกที่ปุ่ม Start นะครับคลิกที่ปุ่ม Start เสร็จแล้วก็คลิกขวาที่จะลบนะ คลิกขวาปึ้งเข้าไปเนี่ยฮะเขาก็จะขึ้นมานะครับ ถอนการติดตั้งคลิกซ้ายครับปึ้งเข้าไปเนี่ยฮะแล้วก็ถอนการติดตั้งปึ้งเข้าไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะฮะเดี๋ยวAngry Bird หายไปแล้วเห็นไหมฮะ แล้วทีนี้จะลบอีกจะลบโปรแกรมอื่นอีกก็เหมือนเดิมครับให้คลิกขวาปึ้งเข้าไปแล้วก็มาที่ถอนการติดตั้งครับปึ้งเข้าไปแล้วก็ถอนการติดตั้งครับคลิกเข้าไปปึ้งเข้าไปแล้วก็รอเดี๋ยวเขาก็จะหายไปที่หายไปนั้นคือเขาลบออกไปจากเครื่องเราแล้วนะครับนี่นะ แต่ไอคอนนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ลบแต่ไอคอนหน้าจอเนี่ยเขาจะยังอยู่แต่เราไม่สามารถที่จะคลิกขึ้นมาเล่นได้แล้วนะครับเพราะว่ารากฐานโปรแกรมนั้นเราได้ถอนการติดตั้งไปแล้วนะครับ พอเราลบจากตรงนี้เสร็จนะครับนี่นะ พอเรามาถอนการติดตั้งจากตรงนี้เสร็จเนี่ยก็ให้มาลบไอคอนตัวนี้ออกไปทิ้งถังขยะไปเลยนะครับนี่นะลบทิ้งไปเลยนะครับนะเพราะว่าไม่สามารถที่จะคลิกไปเล่นได้แล้วนะครับทีนี้ผมก็จะลบหมดเลยนะครับผมมีอยู่4เกมนะครับผมจะลบหมดเลยนะครับนี่เหลืออีก2เกมนะฮะอีก2เกมก็คลิกขวา แล้วก็ถอนการติดตั้งคลิกซ้ายปึ้งเข้าไปนะครับแล้วก็ถอนการติดตั้งเนี่ยฮะแค่นี้เองนะครับ แล้วก็เหลืออีก1เกมนะครับเหลืออีก1เกมเนี่ย mission อะไรไม่รู้ผมจะลบอีกนะครับจะลบอีกก็คลิกขวานะครับผมทำซ้ำๆนะให้ท่านผู้ชมดูกัน หลายๆรอบหน่อยนะฮะจะได้ง่ายนะแล้วก็คลิกซ้ายครับปึ้งเข้าไป แล้วก็คลิกซ้ายครับปึ้งเข้าไปแล้วก็รอครับเนี่ยฮะ หายหมดแล้วนะครับก็ลบไปหมดแล้วแต่นะตรงนี้คือเปิดเล่นไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะเพราะเราถอนไปแล้วนะครับเนี่ย เปิดเล่นไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะ ไม่สามารถเปิดได้แล้วนะครับเพราะเราลบเขาออกไปแล้วนะฮะก็เราก็ต้องลบไอคอนทิ้งไปด้วยเลยลากใส่ถังขยะไปเลยนะครับแค่นี้เองนะครับ เพราะว่าวิธีการโหลดมาเนี่ยวิธีการติดตั้งจาก Microsoft Store เนี่ยเขาติดตั้งมาจากข้างในของ Windows 10 มันไม่เหมือนอย่างพวกโปรแกรมที่เราไปหาดาวน์โหลดมาจาก Google นะครับนะไม่เหมือนกันนะ ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Google เนี่ยจะเป็นไฟล์คนละไฟล์กันนะเป็นไฟล์ exe บ้างหรือเป็นไฟล์ที่ Setup บ้างเขาจะลงไปติดตั้งนะครับเขาจะไปติดตั้งอยู่ในไดรฟ์ C ของเรานะครับนะโปรแกรมพวกนั้นนะต้องทำความเข้าใจนะครับเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ในไดรฟ์ C นะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย Format Factory Google อะไรต่ออะไรพวกนี้เขาจะมาอยู่ในไดรฟ์ C นะครับแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมหรือโปรแกรมหรือแอปอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องลบแบบที่ผมลบให้ดูนะครับก็คือคลิกที่ปุ่ม Start นะครับแล้วก็มาเลือกว่าเราจะลบแอปไหนหรือลบเกมไหนออกนะครับนะ พอเลือกเสร็จก็ให้คลิกขวาเนี่ยสมมติว่าผมจะลบ TikTok ออกนะครับผมก็คลิกขวาครับปึ้งเข้าไปเนี่ยฮะแล้วก็ให้สังเกตที่ถอนการติดตั้งก็คลิกซ้ายไปเลยนะครับแล้วก็คลิกซ้ายทีหนึ่งก็เป็นอันถอนการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเพราะว่า TikTok ยังใช้อยู่ผมยังไม่ลบนะ <laughs> นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่ประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยผมว่าก็จำเป็นนะผมก็เลยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านได้รับชมกันว่า โปรแกรมหรือแอปหรือเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Microsoft Store นะครับเราดาวน์โหลดไปจากในนี้นะ ต้องลบแบบผมนะครับต้องลบแบบผมนะเพราะว่ามันจะไม่ไปอยู่ในไดซีนะครับต้องมาคลิกที่ปุ่ม Start นะเพราะถ้าเกิดเราไม่ลบเลยเนี่ยเราดาวน์โหลดมาเราโหลดมาอย่างเดียวเลยดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลดมาเยอะเนี่ยมันก็จะกินทรัพยากรของเครื่องครับเราก็จะทำให้เครื่องเราช้าเราหน่วงไปทำให้คอมเราแบบอืดไปเลยนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบแค่เพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ท่านใดนะครับที่ทำแล้วก็ยังมีปัญหาด้านไหนหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมยินดีตอบทุกคำถามทุกคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ